สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆน้าๆพบกับผมอีกเช่นเคย โตต้งต้น Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะ มาหาเมนูเมนูง่ายๆมาหาเมนูกินแบบง่ายๆหลังจากเลิกงานเลิกค่ำจังซี้ ทำงานเลิกค่ำหรือว่า บ่มีเวลาเฮ็ดแนวกินครับ ผมก็เลยจะมาหา เมนูง่ายๆ แนะนำ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศ เกาหลีจั่งซี้นะครับ ที่คิดเมนูบ่ออกกินเมนูซ้ำๆบ่อยากไปกินร้านอาหารจั่งซี้ ผมก็เลยสิมาหาเมนูแนะนำครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใด ติดตามไปชมกันครับ นี่นะเพื่อนๆผมเห็นละเมนู สำหรับเมนูวันนี้นะครับ มันก็จะมีหลายรสชาติให้เลือกครับ หลายเมนูให้เลือก ผมขอเป็นตัวนี้ครับวันนี้ แล้วเราไปทำกันเลย ไปลองกันเลยครับ นะพี่น้องครับหลังจากที่เราไปซื้อไอ้นี่มานะครับ มาทำกินครับเมนูแนะนำครับ อันนี้ก็จะมีขาย ทั่วไปนะครับในมาร์ทเกาหลี ก็จะมีขายทั่วไป ลอง ไปซื้อมาหามาเฮ็ดเบิ่ง นะในนี้มันน่าจะมี สำเร็จเรียบร้อยแล้ว คือเราเอามา สามารถมาเข้าไมโครเวฟกินได้เลย แต่พอดีผมมีเนื้อครับ มีเนื้อมีเห็ด มีเนื้อกับเห็ดผมสิใส่ลงไปนำ กับผัก ผักกับผักกูดเกาหลีครับแล้วผมสิใส่ลงไปนำ ข้างกระทะ คิดว่าต้องเขย่าจักหน่อยนะครับ ฉีก เห็นไหมครับข้างในมัน ก็จะเป็นแบบนี้ เทใส่หม้อเลย ทีนี้มันก็จะ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว คันเราบ่มี วัตถุดิบ เพื่อที่สิเพิ่มลงไปเราก็ส่ำนี้เลยครับ อุ่นจักหน่อยกินกับข้าวเจ้าก็ได้เลยแต่ พอดีผมมีเนื้อผมสิ ใส่เนื้อผมเข้าไปนำเพื่อปริมาณจะได้เพิ่มขึ้น ใส่สองถุงนะครับ ออกสีแดงๆหน่อย ไข่ แดงเป็นตะย่านขนาด เนี่ยหม้อเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง เราก็ใส่ เนื้อลงไปเลย ใส่เนื้อลงไปเลย ใส่เนื้อลงไป แล้วก็ ใส่เห็ด กับ ผักกูดครับใส่ลงไปเลย โอเคปริมาณเริ่มหลายขึ้น หลังจากนั้นก็ ปรุงรสนิดหน่อยครับ ใส่ชูรสลงไป ใส่รสดีลงไป ปรุงรสตามใจชอบครับ ใส่เกลือน้ำจังหน่อย ใส่เกลือจังหน่อย คนจังหน่อย ชิมเบิ่ง รสชาติตามใจชอบ ผมว่ามันก็น่าจะคือแบบที่เอาไปกินตามร้านนะครับ แดจังทัง เมนูต้มเครื่องในวัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อวัว นะตักใส่ถ้วยแล้วครับ ไปเบิ่งกันเลยครับรสชาติซิมรสชาติกันเลย
เสร็จเรียบร้อยครับ สีสันหน้าตามันก็จะประมาณนี้ อันนี้คือผมใส่ เนื้อลงไปนำ กับเห็ดกับผักลงไปนำจักหน่อยครับ เสริมปริมาณเพิ่มขึ้น
มา ได้เวลากินแล้ว ได้เวลาซิม รสชาติครับสิเป็นยังไง ลอง ซิมคือยังในไอ้ เอาไปกินอยู่ร้านหรือเปล่าลองซิม อืม รสชาติก็ คล้ายๆกับ เอาไปกินอยู่ร้านครับ
กินมันกินมันคือเฮาไปกินอยู่ร้านเลยก็ยังเฮากินพวก กินเหมือนเฮาไปกินพวกแดจังทั่ง อยู่ร้านนะครับ ถ้า อยู่ในเกาหลีอาจจะรู้ว่า แดจังทั่งคือต้มซุปมั่ว อืม ได้อยู่ครับรสชาติ ถือว่าโอเคครับ คือยังกินอยู่ร้านนะครับ <coughs> เมนู สำหรับคนที่เวลาหน่อยครับทำกินแบบง่ายๆครับ หาซื้อได้ง่ายครับราคาบ่แพง สี่ห้าพันวอน คือสำเร็จมันมาเลยอะ มีแก๊สอันนึงอะ ข้าง กินกับเขาได้เลย ไม่ต้องไปเฮ็ดอิหยังให้ยุ่งยาก ไปซื้อมาหามาเฮ็ดมาลองกินกันได้นะครับเด้อ แซ่บคือกัน สำหรับคนเวลาหน่อย บอกง่ายๆคนขี้คร้านเฮ็ดแนวกินพี่น้อง <laughs> โอเค คลิปนี้เราขอจบ คลิปเพียงส่ำนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ